EP 5 ต้องมาแล้ว พร้อมร้องเพลงซุปเปอร์จัดไปค่ะ ของสุ่มวางเรียงให้สวยงาม แมวมาทุกคน ให้อาหารแมวแป๊บ ฟิว เอ้าทำไมแมวเปลี่ยนสีทำการสุ่ม3 <laughs> ส้มโอ เลข5เลขของข้าวกับของหวานอีกแล้ว ได้วัตถุดิบหลักมาแล้ว ไปทำอาหารกัน สุดปังปังปะระดังปังปี้สุดปังปังปังเยอาเย่สุดปังปังทั้งสนามมัน look at me now Hey เย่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 สวย ดูที่หู ดูที่ตา ดูทั้งหน้า อ้าว สวย If you look and กันนะเก้าจะเป้าไม่ได้อวย ปกปิดความช่วยด้วยผักชี และใบไทม์เล็กน้อย ชิมกัน ไม่ชัดอะทุกคนต้องให้จานเบสชิม สุดพัง พัง พังประรามพังพี่